สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมนี่คือท่านที่เกิดใน ราศีธนูนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ช่วงนี้นะคะท่านจะเด่นเรื่องใดท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่มีปัญหาไหมมารับฟังกันได้เลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะชาว ราศีธนูเป็นช่วงจังหวะที่ท่านจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการงานนะคะ ท่านใดที่กำลังคาดหวังงานอยู่หรือว่าลุ้นงานอยู่โอ้ในช่วงนี้จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะบางท่านก็จะมีอะไรให้ทำ ค่อนข้างที่จะหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันงานยุ่งงานเยอะนะคะชาวราศีธนูฉะนั้นท่านจะต้องเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะเพราะจะมีงานปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนงานที่มาพร้อมกับปัญหาก็มีมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งในด้านการแก้ไขปัญหาโดดเด่นในด้านฝีมือการทำงาน งานเข้ามาเถอะยังไงท่านก็รับได้ มีเรื่องคาดไม่ถึงเกี่ยวกับการงานแต่สำหรับบางท่านนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะเพราะบางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มขึ้นหรือบางท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานดีๆให้ท่านได้รับผิดชอบนั่นเองค่ะและต่อมานะคะเดินทางบ่อยช่วงระยะเวลานี้จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะมีการติดต่อผู้คนมากหน้าหลายตาและท่านจะได้รับข่าวดีมีโชคมีลาภในเรื่องการเดินทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ขยันนะแต่ท่านจะต้อง คือในช่วงระยะเวลาแรกๆของการทำงานขยันแต่พอช่วงวันที่ 20 ไปแล้วชักจะเริ่มเหนื่อยๆเอื่อยๆและฉะนั้นท่านจะต้องกระตุ้นตัวเองนะคะพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่างานของท่านยุ่งขึ้นงานเยอะขึ้นและบางงานท่านจะต้องทำเองไม่สามารถให้คนอื่นทำแทนได้นั่นเองนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำงานของท่านนะคะถึงแม้ว่างานจะยุ่งงานจะเยอะแต่ก็ถือว่าท่านสามารถจัดการบริหารงานได้งานเสร็จทันกำหนดเวลาแต่ก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าบางท่านงานจะมาพร้อมกับปัญหา งานนะคะที่ท่านทำก็จะลุ้นเลยนะโอ้โหเอ๊ะเสร็จทันไม่ทันเสร็จทันไม่ทัน ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยนะคะว่าด้วยความสามารถของท่านงานจะสำเร็จในที่สุดนั่นเองค่ะและที่สำคัญท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการแก้ไขปัญหานะคะช่วงนี้งานดีขึ้นนะ ท่านจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนค่ะงานเยอะขึ้นงานยุ่งขึ้น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทนายอัยการรับซ่อมรับทำลายโอ้โหรับเหมาต่อเติมโอ้ช่วงนี้นะคะงานเยอะมาก แต่จะส่งผลดีกับตัวท่านลุยงานให้เต็มที่ค่ะอย่าขี้เกียจก็พอนะคะเพราะบางช่วงก็ขยันขยันบางช่วงก็อยากจะเดินทางไปเที่ยวอยากทำนั่นทำนี่บ้างนะคะ คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าท่านต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลาด้วยแหละและต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาพละกำลังบางช่วงก็อาจจะถดถอยลงบ้าง กระตุ้นตัวเองด้วยการรีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูเป็นยังไงกันบ้างนะคะการเงินของชาวราศีธนูช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องราวคาดไม่ถึงในเรื่องของการเงินนะคะท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินค่ะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่อาจจะยังไม่ใช่จำนวนที่เป็นกอบเป็นกำมากนักนะคะแต่ก็ถือว่าท่านมีดวงได้เงินพิเศษเงินไหลเข้ามาดีโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการติดต่อเดินทางทำงานเกี่ยวกับการทำงานที่เกี่ยวกับ การ ซ่อมแซมนะคะทำงานที่ยากๆงานอะไรก็ตามที่คนอื่นไม่ทำแต่ท่านทำช่วงนี้งานของท่านเข้ามาดีรายรับของท่านก็เข้ามาดีด้วยเช่นเดียวกันแต่ให้ท่านระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงนะคะช่วงนี้ท่านมีดวงได้สิ่งของถูกใจมีดวงได้สิ่งของที่ท่านนั้นอยากจะได้แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็จะมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านจะมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถเช่นอยู่ๆก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะมีข้าวของภายในบ้านพังเสียหายโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงนะคะหรือรถขับอยู่ดีๆก็มีปัญหาเกิดขึ้นเฉยเลยฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะในวันที่ท่านได้เงินมาท่านจะต้องไม่ประมาทเด็ดขาดนะคะ วางแผนการใช้เงินได้ยิ่งดีนะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเงินของท่านเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปแต่ก็คือว่าท่านจะโชคดีตรงที่ว่ามีรายรับพิเศษมีคนช่วยเหลือเงินบางอย่างที่ท่านจะได้ในช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่ได้มาง่ายๆนะคะฉะนั้นท่านจะต้องไม่ใช้จ่ายตามใจตัวเองค่ะและต่อมานะคะไม่เหมาะแก่การให้คนอื่นกู้ยืมเงินระวังจะมีปากเสียงหรือว่าไม่มีเรื่องให้เข้าใจผิดกันกับคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องบางอย่างที่ท่านนั้นไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟังไม่อยากรับรู้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะข้อดีก็คือว่าถ้าท่านจะนำปัญหา ที่เกี่ยวกับการเงินมาแก้ไขในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จนะคะและท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนวู่วามระมัดระวังการตัดสินใจผิดพลาดระวังการทำอะไรรวดเร็วจนเกินไปนะคะมันจะทำให้ท่านนั้นทำงานผิดพลาดเสียหายแม้แต่รายจ่ายจะซื้ออะไรก็ตามดูให้ดีๆระวังจะได้ของที่ไม่ตรงตามที่ท่านต้องการได้ของมีตำหนิได้ของที่ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นะคะราคาถูกเกินไปแต่พอมาเข้าจริงไม่ตรงตามสเปคที่ท่านต้องการนั่นเองนะคะ ของเหมือนกันแต่สเปคไม่ตรงกันให้ท่านระมัดระวังการสั่งซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ด้วยนะคะและเงินบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้กว่าท่านจะได้มาท่านจะต้องแก้ไขฉะนั้นถ้ามีปัญหาแก้ไขให้เต็มที่แล้วท่านจะได้เงินนั้นมาค่ะระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะหาวิธีป้องกันข้อนี้เอาไว้ด้วยอย่าเชื่อใจคนมากเรื่องเงินเงินทองทองนะคะโดยภาพรวมการเงินของท่านหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องมีโชคลาภด้านการเงินถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงนู่นนี่นั่นก็พอมีโอกาสได้ลุ้นนะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะเพราะว่าเงินที่ท่านจะได้จริงๆจะมาจากการผิดพลาดมาจากการแก้ไขปัญหาคนช่วยเหลือหรือไม่ก็บางท่านนะคะได้เงินจากงานพิเศษได้เงินจากการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนั้นเนี่ยแต่จะมาจากไหนแค่นั้นเองแต่จะได้ไม่เยอะนะคะเงินจะมีมาเรื่อยๆแต่ไม่มากนะโดยภาพรวมการเงินยังคงมีเงินให้ใช้จ่ายหมุนเงินได้นะคะมีคำว่าได้เกิดขึ้นในเรื่องเงินเงินทองทอง ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ความรักในคนโสดช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แต่ว่าบางท่านก็ไม่เปิดใจ จะปิดกั้นตัวเองก็ไม่เชิงนะคะความรักไปเรื่อยๆแหละอาจจะพูดคุยกันไปก่อนนะคะถ้ามีคนเข้ามาก็พูดคุยไม่ถึงขั้น บอกปัดหรือว่าตัดความสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังคู่ครองคนรักหรือว่าบุตรหลานป่วยไข้ไม่สบายนะคะหรือไม่ก็จะมีรายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาเพิ่มเข้ามาโดยที่ท่านคาดไม่ถึงเรื่องสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้เป็นยังไงกันบ้างสุขภาพของชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้นะคะระมัดระวังโรคภัยที่เกี่ยวระวังเป็นหวัดตัวร้อนฉะนั้นท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆไม่ประมาทอย่าตากแดดตากฝนถ้าตากฝนมาก็ต้องอาบน้ำสระผมทันทีนะคะเพื่อป้องกันการป่วยไข้ไม่สบายนั่นเองค่ะ ด้านการทำบุญนะคะ ชาวราศีธนู ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคโลหิต บริจาคยารักษาโรคนะคะ ที่ไหนเขาต้องการยารักษาโรคก็บริจาคไปก็ได้ นะคะ หรือถ้าท่านตั้งใจที่จะทำบุญในรูปแบบใดก็ทำได้เลยนะคะ หาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านคาดไม่ถึงเรื่องเงินเงินทองทอง จะมีคำว่าได้ มีคำว่าอาอยู่ๆก็ได้มาอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ